กอแดงจ้า หนึ่งดอกค่ะ ดอกบานแล้วค่ะ โอ้ ปีนี้เห็ดยังบ่ทันได้ออกอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดออกช้าค่ะ ปีนี้ค่ะ เป็นฝน เพราะฝนฟ้าอากาศบ่ค่อยจะดีหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดปีนี้เป็นออกช้าๆ ค่ะ ยังออกบ่เต็มที่เนาะค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งดอกจ้า เห็ดกอแดงจ้า นี่ค่ะ อุ้ย เกือบบ่ได้อีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ สาวอังคารต้องเคลียร์ถืกค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ ดอกแข็งดีค่ะ เพราะฝนบ่ตกเนาะค่ะ ดินแห้งค่ะ กอแดงจ้า ดอกงามๆ ค่ะ เก็บค่ะ เก็บ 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 พี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง สาวอังคารเห็นทางนี้ค่ะ งามเลยค่ะ นี่ ตัวงามสุดรูปอยู่เลยค่ะ หามีกัน หากัน มีอีกบ่ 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 แนม แนม แนมค่ะ แนมใส่กัน แนมใส่สาวอังคารเลยค่ะ มีบ่ค่ะ สาวอังคารหาแนมอีกกันเด้อ จ้ะเด้อ กอแดงค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ ผิดงามค่ะ
เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ก็จะมีเห็ดกอแดง เห็ดผึ้งล่ะเนาะค่ะ นิดหน่อยค่ะ มื้อนี้สาวอังคารไปก็บ่หมานปานใดค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดออกบ่ดีค่ะ ปีนี้ค่ะ เห็ดบ่ค่อยจะออกปานใดค่ะ ค่ะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะ รอลุ้น รอติดตามเนาะค่ะ ว่าสาวอังคารสิได้เก็บเห็ดหลายบ่เนาะค่ะ ปีนี้ค่ะ ค่ะ ก็รอลุ้นนำกันเด้อค่ะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ที่มาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ค่ะ ก็รอลุ้นรอติดตามนำกันเนาะค่ะ ในคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ว่าสิหมานเห็ดบ่เนาะค่ะ ก็สุดท้ายก็พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ